ท่านอาจารย์หมอเขียวค่ะ แล้วก็กราบสวัสดีท่านครู จิตอาสาและพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อ Montira นะคะ อายุ 54 ปีค่ะ เข้าค่ายแพทย์วิถีธรรม 3 ครั้ง ครั้งเพิ่งจบไปเนี่ยค่ะ 3 ครั้ง แล้วก็ ไม่ทราบว่าถ้าพูดผิดอะไรต้องขอประทานโทษด้วยนะคะ เพราะมือใหม่มากเพิ่งมาส่งการบ้านค่ะ คือวันนี้จะมาส่งการบ้านเรื่องทุกข์หายฉับพลันค่ะ เรื่องมีอยู่ว่า วันนั้น หลังจากที่เข้าค่ายครั้งแรกวันที่ 16 ถึงวันที่ 25 พฤศจิกายน วันที่ 25 ต้องไปพบคุณหมอนะคะ แล้วก็ วันนั้นคนรอที่คลินิกเยอะมาก ไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นค่ะ ปกติคุณหมอจะเป็นคนตรงเวลาค่ะ แล้วทีนี้รอนานมากชั่วโมงครึ่งก็แล้ว 2 ชั่วโมงก็ยังไม่ได้พบ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยววันหลังมาพบก็ได้ ก็เลยถามพยาบาลว่าเดี๋ยววันหลังมาก็ได้นะคะ พยาบาลพอดีบอกว่าอ๋อของคุณ Montira กำลังคิวถัดไปพอดีเลยค่ะ ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวอยู่ต่อสักพัก พยาบาลก็เดินไปค่อยๆบอกคนไข้ท่านอื่น คนไข้ที่อยู่ข้างๆเป็นสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีสองท่านสองสามีภรรยาค่ะ บอกว่า ของท่านจะเป็นคิวที่3นะคะ ทีนี้ ทางนั้นก็ไม่ยอมค่ะ เพราะว่าก็โวยวายใหญ่ แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวก็ต่อว่าคุณหมอต่อว่าพยาบาล แล้วก็กำลังจะฟ้องผู้บริหารของโรงพยาบาล ว่าจะฟ้องร้องว่าทำไมต้องให้รอนานอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สภาพพยาบาลก็พยายามไกล่เกลี่ยกันไกล่เกลี่ยได้สักพักหนึ่งก็เงียบไป ก็ยังโวยวายอยู่นะคะ แล้วพยาบาลก็ค่อยๆเดินมาบอก Montira ว่าคุณ Montira คะ จะขอให้คิวของคุณ Montira เป็นให้ของสุภาพบุรุษท่านนั้นได้ไหม แล้วของคุณ Montira เนี่ย เป็นคิวที่3เลย ทีนี้ตัวของแดงเองก็เลยบอกว่าโอ้ได้เลยเพราะเมื่อกี้อยากจะยกคิวให้ เพราะเห็นคุณพยาบาลโดนโวยวายมากเลย แล้วก็ต่อว่าโรงพยาบาลต่อว่าคุณหมออยากจะให้คิวอยู่แล้วเอาเลยค่ะเอาเลย พยาบาลก็อ๋อขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมาก ทีนี้ตอนที่เราให้เรารู้สึกทุกข์เราหายฉับพลันเลยค่ะ จากตอนแรกที่เราทุกข์ที่เราต้องรอนาน แต่พอเราให้คิวปั๊บเรารู้สึกว่า พยาบาลก็หายทุกข์ คุณหมอก็หายทุกข์แล้วก็ ท่านคนไข้ที่โวยวายสองสามีภรรยา ท่านก็เงียบหายทุกข์ฉับพลัน ค่ะ ที่จะส่งการบ้านมีเท่านี้ค่ะ ฟังรู้เรื่องไหมคะ
รู้เรื่องค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
ค่ะเป็นทุกข์หายฉับพลันจริงๆค่ะจากจิตใจที่ดีงามของเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้วก็ช่วยให้ผู้อื่นทุกข์หายฉับพลันกันไปเป็นแถวเลยค่ะ ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะคะค่ะอนุโมทนาค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นสมัยก่อนที่ยังไม่เข้าค่ายถ้าเกิดเหตุการณ์นี้เราก็อาจจะให้ค่ะแต่ใจเราอาจจะยังให้แบบยังไม่กล้าแต่ครั้งนี้พอวันนั้นเราเข้าค่ายวันสุดท้ายใจเรารู้สึกอยากบำเพ็ญแล้วเราให้ด้วยใจที่แบบเบาใจแล้วมั่นใจในความกล้าที่จะให้เพราะเราทำดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมีความมั่นใจขึ้น ค่ะ
ค่ะค่ะขอบพระคุณค่ะ ค่ะในวันนี้นะคะพี่น้องเราได้มาร่วมกันส่งการบ้านตั้งแต่ 8 นาฬิกานะคะจนถึงตอนนี้ 14 นาฬิกา 48 นาทีนะคะพี่น้องส่งการบ้านกันอย่างต่อเนื่องไม่ขาดสายเลยค่ะวันนี้ non-stop นะคะไม่มีการ marching ระหว่างทางเลยค่ะเพราะว่าเห็นพี่น้องยกมือกันต่อเนื่องกันนะคะค่ะ สำหรับวันนี้พี่น้องที่มาร่วมรับการบ้านรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ ขอเชิญท่านแรกพี่โสภาค่ะเชิญค่ะ พี่โสภา standby ตั้งแต่ 8 นาฬิกาจนถึงตอนนี้นะคะเชิญค่ะ พี่โสเปิดไมค์ด้วยค่ะ
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบพระคุณ